สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็จะถึงวันแล้วนะครับวันที่สมาชิกจะโชคดีถูกหวยนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นในปกสลากผมคิดว่าเลขนะครับก็อยู่ในปกสลากนั่นแหละนะครับเหลือแค่ว่าเราจะ รู้หรือเปล่านะว่ากองสลากนี่จะใบ้มาในเลขไหนนะครับเนาะงวดนี้กองสลากจะใจดีหรือเปล่านะครับในงวดนี้จะออกมาเลขแบบง่ายๆหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับปกล่าสุดก็จะเป็นชุมชนต้นตาลนะครับบ้านต้นตาลเนาะสระบุรีนะครับก็ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับในคลิปนะครับก็จะเป็นในที่ในปกสลากนะครับก็จะเป็นใน2แบบนะครับซึ่งในครั้งก่อนเนี่ยปกสลากในงวดสุดท้าย ที่ออกนะครับงวดนั้นนี่เข้าบนล่างเลย นี่แหละนะครับในงวดของวันที่1สิงหาคมหลายๆท่านก็โชคดีถูกบนล่างตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับนั่นแหละถูกกันเยอะนะครับในงวดนั้น แล้วก็เฝ้ารอนะครับว่าจะมีปกที่มันขึ้นมาชุมชนอีกไหมนะครับเข้ารอในวันที่1กันยาเอ๊ะ1กันยาก็ไม่มีนะครับเนาะแล้วก็มาสักทีนะครับ1ตุลาคมเป็นปกชุมชนมาแล้วนะครับสลากสร้างสรรค์สร้างเพื่อชุมชนนะครับนั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ยครั้งก่อน เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอันนี้จะเป็นในแบบนี้ก็คือจะนำพยัญชนะนะครับ2ตัว มานะครับ2ตัวมาตัวไหนก็คือตัวที่3แล้วก็ตัวรองสุดท้ายนะครับก็จะได้ในชุดนี้ อันนี้แบบ2ตัวแล้วก็ในแบบเนี้ย แบบพยัญชนะ4ตัวอาจจะมีอยู่2แบบนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนั่นแหละมันก็ได้มาชุดคล้ายๆกันนะครับอันนี้3 4 5เนาะอันนี้เป็น2 3 4เนี่ย เดี๋ยวก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ยถ้าจับดีๆนี่ ก็9 5 9 4ตรงเนี้ยก็ไม่แน่นะจับดีๆเอาชุดที่เป็น2ตัวตรงเนี้ย อาจจะเข้า3ตัวก็ได้ นะครับ ซึ่งในงวดนี้ก็ลงให้แล้วทำให้ไปดูแล้วนะครับเนาะอ่ะก็จะมาจับเปรียบเทียบกันเผื่อจะโชคดีนะครับเหมือนในงวดที่แล้ว อันนี้เป็นสูตร4ตัวนะครับ พยัญชนะท้าย4ตัวเนาะแล้วก็ตรงนี้ เป็นสูตร2ตัว ซึ่งถ้าสูตร4ตัว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเป็นสูตร2ตัวเนาะนะครับ สูตร2ตัวเผื่อจะเข้า3ตัว นี่9แต่มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันเลยเนี่ย คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะครับไม่ใช่คล้ายที่เหมือนกันเลย ให้มาชุดนี้นะครับผมว่าถ้า901มาเนี่ยยังไงก็มีในนี้แน่นอนนะครับเนาะเผลอๆเนี่ยอ่ะลองมาจับเผื่อจะโชคดีถูก3ตัว เพราะที่มันออกตรงนี้นะจับง่ายๆเอาตรงนี้เลยเนี่ย2 2 9 3 2 3 9แต่3ก็มีลุ้นน่าจะมาอีกนะครับเนาะ เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ3ตัว เผื่อจะเหมือนในงวดที่มันออกนะครับงวดที่ออก594งวดนี้เนาะ5 9 4 1 4 4มาตรงนี้95ก็เอามาจากตรงนี้ ในงวดล่าสุดนี่ หรือว่าจะเอาหลักหน่วยเนาะ เอาในหลักหน่วย มาจับกับ2ตัว เอาหลักหน่วยกับในหลัก มาร้อยมา10เท่าที่ดูเนาะ ในหลักหน่วยนี่มาได้ทั้งหน่วยแล้วก็ร้อย หรือว่าหลักร้อยนี่จะเป็นใน1 2หรือ3นะครับ เขียนสัก3ชุดดูเนาะเผื่อจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับมันเอาตำแหน่งตรงนี้4 9 4 9 5เนาะมาออก594ก็จะเป็นที่ใน2 2 9 3เนาะ ลองจับไปดูนะครับ เผื่ออาจจะมาในที่ใน อาจจะไม่ได้แถวนี้นะครับ อาจจะเป็นนี่เลขดังอาจจะเป็น2 2 1 3แต่มันออกไปแล้วเนาะงวดก่อนนี่1012เนาะแล้วก็2332เนี่ย แต่ผมว่างวดนี้นะครับน่าจะมี3เนาะ นี่เป็น1 2 3 1 0 3 1 9 3อ่ะลองดูในชุดนี้นะครับ193อ่ะนี่แหละ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูนะครับเนาะ ถ้ามานี่ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าผิดนี่ก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับซึ่งในงวดล่าสุดเป็นปก ไม่มีคำว่าบ้านเหมือนกันชุมชนบ้านต้นตาลเนี่ย ก็จะมีก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้าน ดินมดแดงนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านปลายบางนี่อันนี้เริ่มต้นเลย เนี่ยลองดูใกล้ๆนะครับเนาะ นี่อันนี้จับตาดูดีๆนะครับเนาะ ซึ่งจะนับจำนวนคำ ไม่ใช่นับพยัญชนะนะครับนับจำนวนคำก็จะเป็นชุมชนนะครับ ว่ามันมีกี่คำชุมชน ท่องเที่ยว บ้าน ปลายบางโอเคนี่แหละ ก็นับ1 2 3 4 5 6 7นี่นับได้7ปึ๊บ แล้วก็มานับตรงข้างล่างตัวนี้ ตัวนี้ข้างล่างจะนับแค่พยัญชนะนะครับไม่ได้นับคำเหมือนเมื่อกี้ ก็จังหวัดนี่คำว่าจังหวัดก็เป็น5ตัวแล้วเนาะนะครับจอจานงองูหอหีบวอแหวนดอเด็ก5ตัวพยัญชนะ5ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ 5 6 7 8 9 10ก็จะเป็น10นี่ ผลออก3 3 0 8 3 0ใกล้เคียงไหมครับ0นี่ตัดในหลัก10ไปเนี่ย ลองเพิ่มแต้มลดแต้ม เนี่ยก็อาจไม่แน่นะ นี่แหละ ในงวดถัดมาเป็นบ้านเหมือนกันลองทำเหมือนกันดู นี่แหละ เหมือนเดิมนะครับ นับ คำว่าชุมชนนะครับ ก็ชุมชน บ้านดินมดแดง1 2 3 4 5 6ได้6แล้วก็นับคำว่าจังหวัดจังหวัดก็ไปแล้ว5ตัวนะครับพยัญชนะ นะครับ5 6 7 8 9ก็ได้9นี่ นั่นเลยครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนี่ ผลออก196นี่ เนี่ยมาในตรงนี้ นะก็ไม่แน่นะครับเนาะในงวดล่าสุด ลองมานับดูนะครับ งวดล่าสุด นี่เลยครับ ชุมชนนะชุมชนมาแล้ว2ชุมชนบ้าน ต้นตาล1 2 3 4 5 5นะลองเผื่อไว้ เพิ่มแต้มลดแต้มดู4 5 6นับคำว่าจังหวัดจังหวัดก็ไปแล้ว5เนาะแล้วก็5 6 7 8 9 9นี่ ก็จะได้ในชุดนี้แหละนะครับ เอ๊ะหรือว่ามันจะไปออกเหมือนในงวดก่อนหน้านี้เนาะ เนี่ย มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าจับคู่เนาะ9อาจจะเป็น9 9 4 9 5 9 6เนี่ย3คู่นี้ใครชอบก็ลองนำไปติดดูนะครับ9559นี่ก็ เลขดังนะครับเนาะ9669นี่ก็ติดไปด้วยนะครับตามเนาะงวดที่แล้วนี่เป็นเลขดังนะครับนี่แหละ หรือว่ามันจะครั้งก่อนเป็น94เนาะครั้งนี้มันจะไปออกอาจจะไปตัดข้างหน้ามาออกก็ได้ นะครับ นี่แหละนะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับซึ่งเท่าที่ดูนี่มันก็ไม่แน่มันอาจจะตัดข้างหน้าไปออกก็ได้นะครับเนาะเนี่ยรอบก่อนเนี่ยเป็น41เนี่ยก็ยังมาตัดข้างหน้านะ แล้วก็รอบนี้นะครับเนาะ เนี่ยเป็น16เนี่ยอาจจะตัดเนี่ยสลับเนี่ยก็ยังมาเนี่ย นะครับน่าคิดเนาะ เนี่ยมาตัดอย่างว่าล่าสุดเนี่ย เป็น54หรือ59เนี่ย ก็เป็นได้นะครับแต่ที่แน่ๆนี่แหละ901ถ้ามามีในชุดนี้แน่นอนนะครับแล้วก็3ตัว นี่แหละลองซื้อติดไปด้วย นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็ผิดถูกเนี่ยยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าถูกมานี่ก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าผิดนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะใครที่ไม่เคยถูกหวยไม่เคยโชคดีเลยก็ขอให้ถูกก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีชุดสรุปให้แล้วนะครับเนาะชุดสรุปนี้ก็ไปดูกันได้นะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับชุดสรุปนะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันรับทรัพย์นะครับได้รับเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านกันทุกคนทุกท่านนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้ก็เป็นในที่ใน2สูตรนะครับที่เป็นใน พยัญชนะ2ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นพยัญชนะ4ตัวนะครับก็ตามนี้นะครับเนาะก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครั้งถัดไปสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ